เมื่อสักครู่นี้ผมได้พูดถึง นักการเมืองนะฮะนักการเมืองว่าถ้าประเมินแล้วว่า พรรคของท่านไม่ได้รับเลือก หรือสสของท่าน ไม่ได้รับเลือก หรือได้รับเลือกก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล นะประเมินแล้วท่านจะต้องใช้เงินเท่าไหร่จึงจะได้เป็นรัฐบาลทุ่มไปเท่าไหร่ นะหรือทุ่มเท่าไหร่จึงจะได้สอบได้ ไอ้เงินที่ท่านจะทุ่มไปหลังจาก ที่ประกาศยุบสภาแล้วเนี่ย นะ ท่านประเมินว่ามันไม่ได้ตรงนั้นอ่ะผมขอแนะนำว่ามีทางเลือกอีกทางหนึ่ง ประเสริฐยอดเยี่ยมดีกว่าที่ท่านจะไป เดินอยู่ในเส้นทางเก่า ต่อสู้กันแบบเก่านะครับ มาที่นี่ไม่ต้องต่อสู้ ที่นี่ไม่ต้องไปต่อสู้คู่แข่งไม่เยอะ แทบไม่มีคู่แข่งเลยเรียกว่าไม่มีคู่แข่งเลย คือท่านมานะท่านมาประกาศตัวประกาศตน ประกาศจุดยืนนะว่า ได้ดูคลิปของแอดธรรมาธิปไตยแล้วนะ ได้เห็นเส้นทางใหม่ ในสี่แพลตฟอร์มสี่อภิลักษ์ไทยเนี่ยนะ ที่จะประกาศต่อเวทีโลกของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจนะครับ ได้ดูแล้วได้รู้ได้เข้าใจแล้วอย่างเงี้ย จึงได้มาประกาศตัวประกาศตนนะ ประกาศตัวประกาศตนที่จะใช้ สี่แพลตฟอร์มของประเทศไทยเนี่ย ไม่มุ่งมาเอาไอ้การเลือกตั้งที่ได้เวลาเลือกไปแล้วมันได้แค่ดุลเดียว ท่านเข้าใจแจ่มแจ้งแล้ว นะ จึงมาประกาศให้ประชาชน ได้รู้ว่ามันมี เส้นทางใหม่เทคนิคใหม่นะฮะ แล้วก็มาตรฐานใหม่ นะ ที่คนไทยควรจะได้รับเพราะฉะนั้น เป็น กลุ่มใดเป็นสสใดเป็นพรรคใดประกาศจุดยืนอันเนี้ย ประชาชนนะ เขาจะมุ่งมาเลือกเอา ที่3ดุลนี้ นะ เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะนั้นพรรคทั้งหลายสสทั้งหลาย ท่านก็ต้องรีบ ทุ่มเทประกาศให้ประชาชนได้รู้จัก4แพลตฟอร์มของประเทศไทย นะฮะ4แพลตฟอร์มเนี้ย ประกาศจุดยืนไปเลยประกาศให้ประชาชนได้รู้เลยว่าท่าน เปลี่ยนใจแล้วเห็นว่าเป็นของดีกว่า พรรคเนี้ยจึงได้ทิ้ง ไอ้การเมืองไทยอ่ะ ที่เป็นการเมืองเก่าอ่ะ นะเพราะมันได้แค่ดุลเดียว ไม่เกิดประโยชน์ต่อประชาชนแก้ปัญหาไม่เร็วไว ไม่ทันใจถือว่าเป็นผู้ที่แก้ปัญหาประเทศไม่จริงใจไม่จริงจัง ไม่จริงใจและไม่จริงจังเนี่ยนะถ้าคุณจะมาช่วยประชาชนจริงๆ แก้ปัญหาประเทศชาติจริงๆอ่ะ พรรคนั้นจะต้องมุ่งมาเอา4แพลตฟอร์ม4พิหลักไทย ซึ่ง ขึ้นอยู่ว่าพรรคไหนเห็นก่อน ก็รีบประกาศตัวด่วนให้ประชาชนได้รู้ ประชาชนรู้แล้วประชาชนก็จะรู้ว่าเอ้ย ประชาชนมี3ดุล จะไปเลือกใครดีก็ต้องเลือกคนที่ไปใช้อำนาจ3ดุลของประชาชน ไม่เอาไปทิ้งแต่ถ้าว่ายังเลือกพวกพรรคการเมืองเดิมๆนะเขาเอาไปทิ้งไอ้3ดุลของประชาชน ประชาชนเสียดาย คุณเอาไปแค่ดุลเดียวนั่นเองแล้วคุณไปหาเองไปเล่นกันเองอีกดุลที่สองก็เท่ากับคุณไปเล่นการเมืองไม่เกี่ยวกับประชาชนแต่ประชาชนต้องการที่จะ ให้คุณมาใช้3ดุลแล้ว เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ประชาชนต้องการผู้มารับใช้ตัวนี้ดังนั้นถ้าเผื่อว่าอาสาจะมารับใช้ ประชาชนเนี่ยมันจะต้อง มุ่งมาเอา3ดุลเพราะฉะนั้น พรรคของผมหรือของข้าพเจ้าก็เลยประกาศตัวประกาศตนที่มาเอา3ดุลด้วยการเข้าร่วม นะเข้าร่วมกับ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเอง ของลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเพื่อ เร่งแก้ปัญหาประชาชนและประเทศชาติ อย่างชิ้นนี้เรียกว่าเป็นการ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย เปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบ เป็นการอัปเดตยกระดับทั้งประชาชนและประเทศชาติกันแบบ ยิ่งใหญ่เลยเพื่อไปเป็น มหาอำนาจดุลที่3ของโลก เป็นแบบนี้นะฮะ ประกาศออกมาแบบนี้ ท่านไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยนะ ไม่ต้องลงทุนมากมาย เพียงแค่ประกาศ จุดยืนเป็นแบบนี้ ท่านจะได้รับการ เลือกจากประชาชนและประชาชนเลือกทีเนี่ยเขาเลือกทั้งประเทศเลย นะเลือกทั้งประเทศนะ และการเลือกก็ประชาชน ก็ เวลาเขาจัดเลือกตั้งอ่ะประชาชนก็เข้าคูหา นะเข้าคูหาเลือกตั้งประชาชนเนี่ยเมื่อเห็นแล้วว่า ประชาชนต้องการ4แพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะไปเข้าคูหาแล้วก็ทำโหวต no นะก็ไม่มีใครได้รับเลือกอยู่ดี <laughs> ประชาชนมุ่งที่ไปโหวต no นะไม่เลือกใครอยู่ดีเพราะประชาชนจะเลือกตัวเองอย่างแน่นอน ประชาชนจะเลือกตัวเองนี่แหละครับนะฮะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลยเป็นตัวรัฐบาลเลย เป็นแบบนี้นะฮะ ทีนี้ ไอ้ระบบนี้ มันยังเป็นของใหม่อยู่ประชาชนไม่รู้จักแต่ถ้าเผื่อว่า พรรคประกาศจุดยืนแบบนี้ประชาชนจะมาสนใจ จะมาดู แล้วประชาชนก็จะเข้าใจอ๋อต้องเลือก คนที่มุ่งมาเอาสามดุล นะ เป็นแบบนี้นะฮะผมว่าคงเข้าใจนะครับ มุ่งมาเอาสามดุลเมื่อมุ่งมาเอาสามดุลก็จะทำให้ ประเทศเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยโดยการข้าม ฝั่ง แล้วก็ทิ้งของเก่าไว้ที่ถังขยะไอ้สี่โครงสร้างสี่จันไรนะก็จะถูกทิ้งลงถังขยะไปนะ เราก็จะข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกำลังข้ามฝั่ง มาสู่อีกฝั่งนะครับเป็นแบบนี้ ฝั่งใหม่นี้ก็ เป็นชีวิตใหม่ที่มีมาตรฐานสูง ถึง4แพลตฟอร์ม มาตรฐานที่สูงนี่แหละครับที่จะนำประเทศไปเป็นชาติมหาอำนาจ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ ก่อนที่จะไปเป็น มหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์ก็จะต้อง อธิบายบอกประชาชนให้รู้ก่อนว่า อำนาจสามดุลที่ประชาชนมีอยู่เนี่ย นะ เป็นอำนาจที่ ควรถูกนำเอาไปใช้แก้ปัญหาตรงตรง เร็วเร็วและไวไว เข้าจุดเข้าเป้าแก้ตรงจุด ต้องใช้สามดุล นะฮะ สามดุลเท่านั้น เพราะนั้นประชาชนก็จะ รู้และเข้าใจแล้วว่า สามดุลของฉันที่มีในบัตรประชาชนเนี่ย มันจะต้องไม่สูญหายไปไหน มันจะต้องมีขบวนหนึ่งมารับเอาสามดุลนี้ไป ทีมงานหนึ่งขบวนหนึ่งมารับเอาสามดุลนี้ไป ไปทำให้เต็มประสิทธิภาพ เพื่อเข้าเป้าเลยนะฮะ เป้าที่ต้องการก็คือ สี่พิหลัก นะ ก็ สี่พิหลักนั้น เดี๋ยวท่านก็จะได้ดูได้รู้จักนะแต่ว่า แจ้งให้ประชาชนทราบก่อนว่า ระบบใหม่ ที่คณะที่จะแก้ปัญหาประเทศได้จริงๆก็ต้องมุ่งไปเอาสามดุล มันจึงจะแก้ได้ อย่าไปเอาแบบพวกดุลเดียว เพราะฉะนั้นพรรคการเมืองทั้งหลายก็จะต้อง ก็จะต้องประกาศจุดยืนใหม่ละประกาศจุดยืนใหม่นะประชาชนก็จะได้เลือกท่านก็จะได้รับเลือกและได้เป็น รัฐบาลเฉพาะกาล ที่มีอำนาจ3 ดุล แล้วได้เงินทุนสนับสนุนเยอะแยะมากมายตามมาภายหลังเขาก็เชิญพรรคทั้งหลายแสดงจุดยืนครับ